เอาครับผมเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะ เอายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงได้อพี่น้องเด้อ เอามือมาแบบด่วนๆครับผมเนาะ เลขขันน้ำมนต์ ปู่578ครับ มาแล้วด่วนๆเลยพี่น้อง งวดที่แล้ว58เต็มๆครับ งวดนี้ รอติดตามไปด้วยกันครับผม
มานี่ มันตรงกันแต่มันกากบาทมันตรงกัน กากบาทมันตรงกัน
กากบาทบ่ปู
เมื่อก่อนก็ คือเฮ็ดให้เบิ่งละ3 4 5 6 7 8 9 0 1 2
ครับผม
อืม อย่าตัดผิดเด้อเนาะปู
6 7 8 9 0 1 2 3 4 5มันตรงกันบ่ออก84บ่ออกมันออก58เห็นบ่
ครับผม ครับ
อืม
60บ่ออกตรงกันมันแล้วออก96เห็นบ่
96
ครับผม
บาดนี้เลขประเด็น0มานี่
ค่ะปู
0กับ7
อืม
วันนี้เด่น0กับ7
0กับ7มา
0กับ7มา
3 5 15มันมี5บน
อืม
เลขเพราะฉะนั้นเหลือเลขบนเหลือ 7เหลือ0เหลือ4
ครับ
3ตามที่จริงนั่น เลขมันออก193บ่งวดก่อนนั่นบ่
196ได้อปู
196
96ปู
บ่งวดก่อน193เนาะ
1
โอ้
93เอา3 93
0
093
7บวก
ครับ
3เท่ากับ10ดับ0บนว่างั้นบ่มี
ครับผม
ปูหาเลข
มาใน6มานี่7บวก6ได้13 3ไม่มีบน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเลขเหลือเท่านี้ เบิ่งจะหนึ่งมันเป็นเลข5กระดับบนแล้ว1กับ7ตัวเดียวกัน นี่4แล้วก็6กับ9
ค่ะ
บนบานี่เลขนั่นให้จับ0ตัวเดียวอยู่นี่นี่ขันน้ำมนต์น่ะ มันที่มีอยู่
0
6 6กับ9ตัวเดียวกัน
ครับผม
นี่คัดออกจากขันน้ำมนต์
อื
7กับ1กับตัวเดียวกัน
ม ครับพี่น้อง
เพราะท่านเลขนั้น07
อ่า
04
โอ้
05ตรงกัน
05ตรง
06
อืม
05ตรงกัน
ผู้ตัดออก05
โอ้ฟ้า
เอามาตรงกันมาสั่น
เออมันตรงกันเลย
3 กระดับไปแล้ว
ครับผม
สามดับ
อืม
06 09ก็บ่ได้อีก
อืม
ใกล้ๆกันเนี่ยบ่ออกใส่กันเด้
ครับผม
สังเกตเบิ่งใกล้ๆกันเนี่ยบ่ออกใส่กันจะออกกลัวมาก
อืม
นี่ละมันเหลือเท่านี้บัดนี้
โอ้
ตัวเด่นละนี่
ครับผม
เหลือเท่านี้ศูนย์ยิ่งศูนย์เลย
ครับผม
เด่น0กับ7ขัน7หัวผัดโกงกันบ่ออก
อ่า
โกงกากับโกงจังสี่บ่ออก
ครับผม
74กับบ่น่าเล่น
74
เลขนะมัน ได้จังสี่ในขันน้ำมนต์จับไปแล้ว
ในขันน้ำมนต์
ครับผม
ฝันว่าเจ๊กมันตายที่บ้านเลขที่70ความฝันน่ะนะ
ฮะ
เอาฝันความมาปู
เมื่อคืนนี่บ่
เจ๊กมันตาย ที่บ้านเลขที่70บ้านเลขที่น่ะ แต่ถามเฮียนย้ายเฮียนเป็นไงล่ะนะ
โอ
มันตายที่บ้าน้เลขที่เท่าไรหน้า70ว่าท่าน
โอ้
จังไดก็ศูนย์ละเลขน่ะมาศูนย์ละล่ะ
อืมโอ้อันนี้ขันนะ
ในขันน้ำมนต์น่ะ
อันนี้ขันน้ำมนต์เด้อพี่น้องเด้อ
เออ
โอ้มาแล้วพี่น้องขันน้ำมนต์ครับผมเนาะ
04กับ06เนี่ยมันเล่นได้07มันก็เล่นได้
อ่า คนหลายมื้อนี้พี่น้อง
ยิ่งศูนย์ตัวเดียวเลย
ครับผม
อืม
เอาแคปหน้าจอพี่น้องเนาะขันน้ำมนต์ครับ
อ่า
เนาะ อยู่นี่
ฝันเมื่อคืนนี่บ่ปู่
มันก็ ล่างมันก็
เจอพวกหลายมา
เลขล่างมันที่มีอยู่อันนี้เป็นเลขบนเลขล่าง
ครับผม
ค่ะ เออเขาเข้ามาใน ยัง
หนวกหูแล้วพี่น้องเด้อ
วิ่ง 8บนวิ่ง0โอ้ย
เออมันหวง เออเขาเข้ามาในถิ่นด้วย
หมาแบบ
เออเออมันนี่แขกหลายเด้อปู่
บน0ล่าง8
บนศูนย์ล่างแปด
มันได้07 04 06
อืม07
หลักหมื่นคือ5 3 5 15บ่มีงวดก้อนนี่คือ4
อืม
3 4 12ดับ2บนกับบ่มี3 5 15บาทนี่
ครับผม
5ดับ มันมีเท่านี้ เลขที่ออกน้ำกันบน1
อืม
2 3 4อยู่นี่
โอ้ชุดบน
6 7 7 6ก็ไปว่าได้
ไปได้บ่ปู่เก็ตหกคือว่าคักแท้
หืม <laughs> เออเอาพี่น้อง
ตรงกันเลยเลข 6 7 7 6
ขันน้ำมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเอาตัดเอาเนาะพี่น้อง
อ่า เห็นไปพี่น้องขันน้ำมนต์เห็นยัง
อ่า
อยู่ในขันน้ำมนต์ละจับดีๆ0มา
ครับ
0บนเลยล่ะ 0กับ7มาบน
อื ม
หลังที่มันกลับไปน้ำกันจุน ขันเด่น0กับ7นี่มาจากมา0ได้เลข บ้านนี้เลขจิตประจำวัน
มาไปปู
มันสิออกวันอังคาร
ออกวันอังคารนั่น
นี่
มาแล้ว
เห็นว่าศูนย์เห็นว่า
ศูนย์
เห็นว่านี่046 0เมืองเกิงอยู่นี่
อืม
ศูนย์มือ
มีศูนย์มีสี่มีหก
มาตัวนึงเนี่ย
มีศูนย์
แล้วที่ก็ย่ามันออกน้ำกันมันเคยไปน้ำกันอยู่ด้วยนี่
ค่ะ
ครับ
046แล้วก็ออก04 06ออกก็ได้
ครับ
เลขประจำวันน่ะ
เลขประจำวันเอาแคปภาพไปได้เลขประจำวันพี่น้อง ออก
มาหันมันออกน้ำกัน96นี่วันศุกร์96ใกล้ๆกันนี่ล่ะนี่ออก
ครับผม
งวดก้อนก็093วันศุกร์มันยังไม่ออกอีก
ค่ะ ศูนย์
96 196 1ขันละร้อยออก96
ค่ะ
บัดนี้ว่านี่0บัดนี้06ก็ได้แต่ว่าเลขขาดมันก็มาขึ้นได้คือกัน
อืม
046เลขติดวันน่ะไปแน่นอน
046 ครับผม อืม เอาพี่น้อง
ยิ่งศูนย์เลย
พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ
07 04 06ไม่เท่านั้นอ่ะ
ครับผม เอาขันน้ำมนต์
3นี่มันอาจจะมา7ขันมันอยู่ก็คือ7เอาไปบวกหลักหน่วยบน
ครับ
บวกตลอด7บวก5งวดก้อนก็7บวก3กระดับ 0 มันก็บ่มา
ครับผม
บ้านนี้ก็7บวก6เป็น13
ครับผม เอาแคปหน้าจอด่วนครับผมสำหรับขันน้ำมนต์งวดนี้ เข้ามาทุกงวดครับ
ค่ะ
เนาะ แต่ว่างวดนี้ปู เขาเจ้าว่าจับมาให้บ่ปู
บ่จับ
โอ้บ่ได้จับมาคือจังมาหันตี
โอ้ เอา
เนาะเพิ่นบ่จับมาให้ได้อพี่น้องพิจารณาเอาครับผมเนาะ
อ่า
พิจารณาเอา
นี่ก็เหมือนเจ็ดที่ปูศูนย์นี่ศูนย์เด่นเด่น
เอาปิ้นหัวปิ้น
ปีนหัวมึง มีอะไรอีกปู
อันนี้มัน
ฮะ
7บวก5เนี่ยออกบน7บวก5เป็น12ดับ2บนออก03 7บวก3เป็น0ออกบน96เห็นไหมมานี่
ค่ะ 758อีก
7บวก6เป็น13มานี่
อืม
758
นะ7บวก6เป็น 13 มันบ่มี
7บวก 6เป็น 13
3ในขันน้ำมนต์นี่เหลือตั้งแต่0ยิ่ง0เลย
ยิงศูนย์เลย
5 กับบ่มี3กับบ่มีเหลือ4เหลือ7
ค่ะ
เหลือ6มัน09ก็บ่ได้เหลือเท่านั้นล่ะ
ครับผม เอาพี่น้องเนาะ พิจารณาดูครับผมเนาะให้
เลขมันมาศูนย์เด้
ไปให้เป็นแนวทางเลยพี่น้องเด้อ บน มี7มี0มี4มี 6
เหลือ4 ตัวเท่านั้นจับใส่ยิ่งศูนย์ซะเลย
ยิงศูนย์เลย04 06 07
7 7 4ก็บ่ได้7 6ก็บ่ได้ นี่มันเป็นแบบนี้
เป็นยังไงปู
มาหลักหน่วยออก96ไปบน
อืม
เลขคูณนะบ่ผิดดอกไปตัวหนึงจะได้
ครับผม
12 9คันลง9ยังไง12 9เป็น108ออกน้ำกันโลด08
<laughs> อืม
อันนี้12 6เป็น72มานี่
ครับผม
ออกก็ใกล้ๆกันแหละครับ72ออกใกล้ๆกันนั่นละ
สามตัวเดี๋ยวปูสามตัว
82กับ92นั่นละ
เอาชุดล่าง ชุดล่าง82 92
โอ้นี่เต้
ล่าง เอาเมื่อน่ะมีแต่82
เอาหมดนั้นมีแต่82เลยพี่น้อง
92มาอีกแล้ว
เพิ่มมาปูนี่
92 82มันมีเท่านั้น
เออ โอ
ครับผม
้
12 6เป็น72ไปตัวหนึ่ง
อ่า
ขัน7 อยู่ขัน7ดับบนดับล่าง2ไปตารางทันที
โอ้ อื
อื
ม
ม เอาจ้ะ
เลขจังไรกับศูนย์นั่นล่ะเลขอยู่ในขันน้ำมนต์มันมีศูนย์ได้เมืองเกิงอยู่นั่น
โอ้มีศูนย์ ศูนย์มาเกิ้ง
ค่ะ
05มันตรงกันแล้ว033ก็มาได้3ก็ดับบนล่ะ
อืม
05ก็มาได้ตรงกากบาทล่ะ
ออกมา
09ก็มาได้บัดนี้
ออกมาสิบ่ว่างามบ่ปู
ได้คือ 06กับ 04 กับ07
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ขัน07ว่ามาน้ำกันนี่ออกใส่04เลย
อื
เลขนะระวัง 4เพราะว่าเลขประจำวันมี046
ม ครับผม อืม เอาครับผมเนาะแอดมินจะมาสรุปให้ เนาะพี่น้องได้ทั้งหมดทั้งมวลครับผมเลขขันน้ำมนต์กับแนวทางปู่578ครับ พิจารณาเบิ่งเอาด้วยพี่น้องได้ขันน้ำมนต์ก็ได้เนาะ สำหรับปู่ก็เน้นให้เนาะ ว่าศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์สำหรับวันนี้ เนาะโศกๆวันหมาสุขุทุกคนครับผม037ตัวเต็งของปู่เลยพี่น้องเด้อชุดบนครับ เนาะล่างก็คือ9282ฝากไว้ เพื่อเป็นแนวทางครับผมสำหรับปู่ 578 เนาะตาดีได้ครับ เนาะสำหรับขันน้ำมนต์จับคู่เอาพี่น้องเด้อเพราะว่าเข้ามาสูงวัดถ้าพี่น้องสำหรับขันน้ำมนต์ปู่เอาขอบคุณแนวทางปู่ 578 ที่ให้แนวทางดีๆจาก ให้ทางช่องฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่อง มหาเฮงม่วนซื่นครับ โชคๆมันมาสุขุทุกคนด้วยพี่น้อง สวัสดีครับ